สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งรถเข็นโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ผมอำเภอบางระจันนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลรถเข็นโซลาร์เซลล์สองแผงแบบพับได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลองนะครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าๆอยู่เลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าเนาะแต่ว่าแดดดีครับแถวนี้ ทีนี้เขาทำนาปรังกันนะครับเนาะตอนนี้เขากำลัง เตรียมดินอยู่ครับเขากำลังตีหน้าดินอยู่เขากำลังอะไรเขากำลัง เขากำลังตีหน้าดินอยู่นะครับให้ดินเสมอเนาะอ่ะเรามาดูรถเข็นนะครับ ตัวนี้เป็นรถเข็นโซลาร์เซลล์นะครับโมเดลสองแผงนะครับ ตัวนี้ใช้กับปั๊มไดโวตัวนี้เลยครับ ไดโวของ ซี ที แอล สี่นิ้วนะครับ อ่ะ ปั๊ม ซี ที แอล สี่นิ้วนะครับ เมื่อกี้ผมลองลองจุ่มลงน้ำไปแล้วเนาะ ซี ที แอล สี่นิ้ว เป็นปั๊มตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เลยคลิปก่อนหน้านี้ก็มีอยู่เนาะตัวนี้ก็เป็นรถเข็นแบบพับได้นะครับ ตัวนี้อ่ะ เป๊กเป๊กตั้งเป๊กรบกวนพับพับรถเข็นให้พี่หน่อยข้างหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวพับดูนะครับ ตัวนี้เป็นอ่าลองพับข้างหนึ่งพับพับลงข้างหนึ่งอ่าพับลงข้างหนึ่งก่อนครับช่างเป๊กอ่ะพับลงเลยครับอ่ะกดลงเลยอ่า โอเคครับผม อ่ะ เอาขึ้นครับเอาขึ้นเอาขึ้นไม่คอยได้อย่ามันพลิกลงนะผม อ่ะ เอาขึ้นโอเคครับผมเอาเอาขอบคุณมากครับช่างปิ๊กอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถเข็นกันนะครับเนาะ ตัวรถเข็นก็ทำจากเหล็กกัมมันไนท์แบบดีนะครับ ตัวรถเข็นแล้วก็อ่าเข้าบอร์ดเข้าสายให้แบบดีนะครับอ่ะมีโช้คให้ด้วยสี่ สี่ตัวเนาะแบบพับได้นะครับ รถเข็นก็เป็นเหล็กกัมมันไนท์นะครับ ตัวนี้พี่เขาทำนาปังเขาจะมาไว้สูบน้ำจากฝั่งคลองนี้นะครับ ใส่ฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะตอนนี้ผมก็กำลังจะติดตั้ง แต่ว่ารอกิ๊บล็อกสายอยู่ ตัวนี้นะครับดู ตัวนี้คือชุดพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่อ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ชุดพร้อมใช้สองนิ้วโอ้สองนิ้วสี่นิ้วครับสี่นิ้วของ ไดโว ซี ที แอล นะครับ ตัวนี้คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์โดยตรงเลยนะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ก็ใช้เป็นแผง mono half cell สองด้านนะครับ เป็นแผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ตัวนี้ ห้าร้อยแปดสิบวัตต์ เดี๋ยวเรามาดูน้ำออกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำออกกัน ตอนนี้กำลังจะล็อกสายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูน้ำออกกันนะครับ